อ่าต่อไปมาดูกระดูกข้อมือนะครับ กระดูกข้อมือหรือที่เราเรียกว่า carpal bone นะครับ กระดูกข้อมือหรือ carpal bone carpal bone เนี่ยก็มีอยู่ แปด ชิ้นอย่างที่อาจารย์บอก เพราะฉะนั้นกระดูกที่มาอยู่ติดๆกันก็ทำให้เกิดจอยขึ้นนะแปดชิ้นเนี่ยถ้ามาต่อกันจะได้กี่จอยเนี่ย
เยอะมาก
เห็นไหมก็มาได้มาดูแถวที่หนึ่งนะครับ แถวที่หนึ่งเรียกว่า proximal row proximal แปลว่าใกล้ row แปลว่าแถวนะก็จะมีชิ้นที่หนึ่งก็คือ scaphoid สอง lunate อันที่สาม triquetrum อันที่สี่ pisiform bone scaphoid lunate triquetrum pisiform เป็นแถวที่หนึ่งนะอันนี้ก็ดูนะครับ ตอนนี้เราจะเอาแนว scaphoid เนี่ยเป็นแถวที่อยู่ติดเป็นอยู่แนวนิ้วโป้ง แล้วก็อยู่ต่อจาก radial styloid นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้คือ scaphoid เห็นไหม scaphoid lunate ตัวนี้ lunate ตัวนี้ triquetrum แล้วก็ pisiform bone ก็จะมาเกาะอยู่ตรงนี้ ซึ่งถ้าคลำจากข้างบนจะไม่ชัดนะซึ่งตรงนี้อ่าเป็นเป็นเป็นกระดูกที่อยู่ตรงส้นมือตรงแนวนิ้วก้อยนี่นะถ้าเราจับเนี่ยจะจับเจอปมๆแข็งๆเนี่ย
ยื่น ส้นมือ
อ่าตรงส้นมือเนี่ยนะครับ อันนี้แถวที่หนึ่ง scaphoid lunate triquetrum pisiform ไม่เป็นไรจำชื่อไว้ก่อน ส่วนแถวที่สองแถวที่สองเราเรียกว่า distal distal row ตัวนี้ก็จะมีอยู่สี่อันเหมือนกันนะครับ เริ่มตั้งแต่แนวนิ้วโป้งนะติดอยู่กับ first metacarpal bone ก็คือกระดูกฝ่ามือชิ้นที่หนึ่งอันนี้คือกระดูกฝ่ามือชิ้นที่หนึ่ง metacarpal นะครับ อันนี้ metacarpal ที่สอง สาม สี่ ห้านะดูนะครับ ตัวนี้เรียกว่า trap Trapezium Z นะฮะ trapezium ตัวนี้ติดอยู่นี่เลยครับ งั้นเดี๋ยวเราจะต้องคลำตัวกระดูกของ metacarpal trapezium ชิ้นที่สองตรงนี้ต่อลงมาตรงแนวนิ้วชี้ นะ trapezium นี่อยู่แนวนิ้วโป้ง เวลาหาบางทีเราต้องคลำ landmark หาแนวกระดูก นะครับ ชิ้นที่สองเราเรียกว่า trapezoid trapezoid Z นะคือตรงกับแนวนิ้วชี้หรือ second metacarpal second แปลว่าอันที่สอง นะตรงกัน บางทีเราก็อาจจะต้องคลำ คลำจากแนว second metacarpal แล้วก็มาพอสุดแล้วก็มาเจอกระดูกชิ้นนี้ เพราะเวลาที่เนื้อหนังมันปิดแล้วเนี่ยมันก็จะดูยาก นะฮะ ชิ้นที่สามเรียก capitate ตัวนี้เป็นเป็นเม็ดใหญ่ capitate ชิ้นที่สี่เรียก hamate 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 แปลว่าค้อนนะฮะ hammer hamate คือตัวนี้ ตัวนี้เห็นไหมจะมี hook อยู่เห็นไหม ตัวนี้เป็น pisiform แต่ hamate เป็นกระดูกชิ้นเดียวแต่มีลักษณะเหมือนโค้ง hook เข้ามา เห็นไหมเหมือนตะขอ เหมือนค้อน งั้นไอ้ร่องนี้เองที่ ulnar nerve เนี่ย จะลอดเข้าร่องนี้ งั้นร่องนี้เราเรียกว่า Guyon canal ชื่อ Guyon Guyon canal ภาษาน่าจะเยอรมันหรือเปล่าไม่รู้นะ ฝรั่งเศสหรือเยอรมัน
ฝรั่งเศสอาจารย์
ฮะ
ฝรั่งเศส
เออ Guyon เนี่ยนะน่าจะเป็นฝรั่งเศส
อูยอง ฝรั่งเศส
ใช่ Guyon canal ulnar nerve จะวิ่งลอดตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้า
ถ้าเยอรมันจะเป็นคาแนลอาจารย์
เออ canal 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 cannon เหรอ canal
ค่ะแคนนอน
เป็นคลอง นะเป็นร่องหรือเป็นคลองเขาเรียก canal เห็นไหมแปดชิ้น scaphoid lunate triquetrum pisiform trapezium trapezoid capitate hamate ทีนี้เมื่อกระดูกมันอยู่ชิดกันมันก็เกิดจอย ระหว่างกัน นะถ้าเราดูจอย นะครับ ตัวถ้าเรายึดตัว scaphoid เป็นหลัก scaphoid ก็ติดอยู่กับกระดูกสี่ชิ้นเลย trapezium trapezoid capitate แล้วก็ยังติดอยู่กับ ตัวที่สองก็คือ lunate ด้วย เกิดสี่จอยขึ้นมาในแค่แค่ยึดตัวนี้ตัวเดียว สี่จอยขึ้นมา ถ้าเราขยับมา lunate lunate ก็ติดกับ scaphoid ด้านนี้ก็ติดกับ ติดกับ triquetrum ด้านบนก็ติดกับ capitate hamate อีก ก็เกิดจอยระหว่างหมดเลย งั้นโอกาสที่จะเกิดการบาดเจ็บก็เยอะครับ กระดูกแต่ละชิ้นก็จะมี ligament เชื่อมหมดแหละ ไม่ให้หลุดลอยหรอก แต่แน่นอนคนเราใช้งานล้มมั่งอุบัติเหตุมั่ง ก็อาจจะไปยืด หรือบางกระดูกบางชิ้นอาจจะเคลื่อนผิดตำแหน่ง บางทีบางคนนวดมากๆเนี่ยที่เจอเยอะๆก็คือกระดูก capitate เนี่ยโผล่ขึ้นมาจากข้างบนนี่เลย ใครเคยเห็นมั่งกระดูกตัวนี้มันปูดขึ้นมา นวดมากๆเนี่ยนะ ทีเรากดกดมากๆกระดูกตัวนี้มันหลุดขึ้นมาข้างบนนะครับ จับจากข้างบนเห็นรู้สึกเลย แล้วก็จะมีเยื่อหุ้มปิดหมดเลยนะ แล้วก็จอยเขาก็โดยตัว distal row ก็ไปต่ออยู่กับ metacarpal ก็เรียก metacarpocarpal joint เนี่ย metacarpocarpal joint อีกก็คือตั้งชื่อของมัน แล้วก็จะมีจอยระหว่างนี้อีก อันนี้หนึ่งสองอันนี้ก็ติดไปอีกห้า กระดูกห้าชิ้นก็มีห้าจอยระหว่างนี้อีกเพียบเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นการจับเดี๋ยวเราจะ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ landmark ก่อนนะครับ เราแบ่งเป็นสองแถวนะแถวที่หนึ่งเนี่ยก็อยู่ใกล้กับ radius ulna นะ scaphoid lunate triquetrum สามไอชิ้นนี้ชิ้นลอยๆช่างมัน มันเกาะอยู่ข้างล่าง ไม่ค่อยได้เคลื่อนไหว แถวที่สองให้ยึดแนวอะไรครับ กระดูกฝ่ามือ trapez แถวนิ้วโป้งนะครับ trapezium trapezoid capitate hamate นะแบ่งเป็นสองแถวจะจำง่ายนะแล้วเราก็มา
แถวหนึ่งแถวหนึ่งอะไรนะคะอาจารย์
แถวหนึ่งก็คือ scaphoid lunate นี่ไงฮะ triquetrum pisiform bone นะแถวที่หนึ่งคือแถวที่ติดอยู่กับอะไร
แถวที่หนึ่ง นิ้วโป้งอ๋อส้นมือ
อ่ากระดูก radius ulna ส่วนปลายนะครับ แล้วติดอยู่ใกล้กับ joint inferior radio ulnar joint ด้วยครับงั้นแม้แต่ตัวปลายของกระดูกนี้ก็จะมี ligament เชื่อมไว้ แล้วก็เชื่อมระหว่างชิ้นแต่ละชิ้น แต่ละชิ้นก็เชื่อมเต็มไปหมดเลยนะเอาเอ็นมาแปะเอาเอ็นมาแปะติดหมดเลย แต่ก็ยอมให้เคลื่อนไหวได้ระดับหนึ่งโอเคยังแต่นี้เราลองมาจับกันดู การจับกระดูกด้านนี้ควรจะจับจากทางด้านหลัง เพราะว่าทางด้านหลังเนี่ยเนื้อกล้ามเนื้อจะน้อยนะครับ ก็ทำให้จับได้ง่ายกว่านะครับ จะมีเทคนิคอยู่นิดนึงว่าจะต้องจัด position ในท่าให้ plantar flex เล็กน้อยกระดูกมันถึงจะโผล่ให้มา แต่ถ้าอยู่ในท่าตรงหรือแอนปั๊บจะกดกระดูกยาก มันจะหลบ มันจะหลบนะครับอ่ะตอนนี้เรามาดูตรวจกระดูกข้อมือกัน